คินดาอิจิยอดนักสืบตอนที่สามบทเพลงปีศาจ บทที่ห้ากรองรัศมีเปลวเพลิง เนื่องจากสถานที่ประกอบพิธีใช้ทรายเสี่ยงทายอันพิลึกพิลั่นซึ่งดำเนินรายการโดยด็อกเตอร์เมงะในคืนนั้นต่อมาไม่ทันไรได้กลายเป็นที่เกิดเหตุฆาตกรรมนองเลือดในห้องปิดตายนำไปสู่ปัญหาใหญ่โตดังนั้นข้าพเจ้าจึงขอสละเนื้อที่กระดาษตรงนี้สักเล็กน้อยเพื่ออธิบายสภาพห้องให้ทราบไว้ ห้องดังกล่าวเป็นแบบตะวันตกรูปร่างยาวเรียวกว้างประมาณสิบหกเสื่อตาตามิตรงทางเข้าหันเข้าหาทางเดินเป็นที่ตั้งของประตูบานคู่ไม้โอ๊กแผ่นหนาซึ่งข้างในขันสลักด้านบนชิดขอบประตูมีหน้าต่างระบายอากาศรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเท่าความกว้างของทางเข้าห้องพอดีหน้าต่างดังกล่าวใส่กระจกไว้สี่บานในจำนวนนั้นสองบานสามารถเปิดออกซ้ายขวาได้ทว่าเนื่องจากหน้าต่างระบายอากาศสูงแค่ประมาณห้าซุนถ้าวัดด้วยเหล็กฉากดังนั้นถึงแม้ถอดบานกระจกออกอย่าว่าแต่คนผ่านเลยขนาดจะโผล่ศีรษะออกไปก็ยังทำไม่ได้เมื่อเข้ามาภายในห้องจะพบหน้าต่างขนาดใหญ่กินบริเวณเต็มผนังตรงหน้าหน้าต่างทุกบานเป็นแบบสองชั้นด้านนอกปิดชัตเตอร์แน่นหนากล่าวคือห้องนี้จะว่าไปแล้วเป็นสตูดิโอของซูบากิชิสกุผู้หายตัวไปนั่นเองว่างเมื่อใดชิสกุเป็นต้องหมกมุ่นกับการแต่งและบรรเลงเพลงที่นี่ห้องนี้จึงห่างจากห้องนั่งเล่นและห้องนอนของคนในบ้านซ้ำผนังทั้งหมดยังใช้วัสดุเก็บเสียงอีกด้วยจะเห็นได้ว่าเมื่อมันถูกสร้างด้วยเหตุนี้ก็สมควรอยู่ที่คนในบ้านจะไม่ฉุกใจแม้จะมีการต่อสู้เล็กน้อยเกิดขึ้น ทว่าในคืนนั้นเมื่อคิกุเอะนำทางคินดาอิจิโคสุเกะเดินย่างเท้าผ่านประตูบานคู่เข้าไปสภาพห้องต่างไปจากเดิมค่อนข้างมากเขาไม่เคยนึกฝันเลยว่าห้องจะกว้างถึงขนาดนั้นตราบจนกระทั่งได้กลับไปอีกครั้งหลังเกิดคดีขึ้นสาเหตุเนื่องมาจากส่วนหนึ่งของห้องได้ถูกกั้นผนังสามด้านด้วยม่านสีดำสนิทหนักอึ้งที่ห้อยลงมาจากเพดานทำให้มองไม่เห็นส่วนด้านหลังของผ้าม่านนั่นเอง ด้านในของผ้าม่านกินบริเวณประมาณแปดเสื่อตาตามิเห็นจะได้ภายใต้แสงสลัวแผ่รัศมีออกมาเป็นวงจากโคมครอบโฮมไหลซึ่งใช้ไฟฟ้าจากเครื่องปั่นไฟบ้านสมาชิกครอบครัวของซูบากิซินกูและทามามูชินั่งก้มหน้าก้มตาไม่พูดไม่จา รอบล้อมโต๊ะกลมขนาดใหญ่ทุกคนต่างอยู่ในห้วงความคิดคำนึงของตัวเองแต่ก่อนที่คินดะอิจิโคสุเกะจะได้สังเกตบุคคลเหล่านั้นสายตาของเขาถูกดึงดูดไปยังวัตถุประหลาดบนโต๊ะกลมมันเป็นจานเครื่องปั้นดินเผาก้นตื้นใบใหญ่น่าจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางราวหนึ่งเมตรครึ่งทั่วทั้งจานพูนไปด้วยทรายขาวละเอียดซึ่งถูกเกลี่ยผิวหน้าไว้เรียบสวยงามบนนั้นมีของหน้าตาแปลกๆไม่รู้จะอธิบายอย่างไรวางอยู่สิ่งนั้นระไม้ถาดกลมบางเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบเซนติเมตร มีไม้ไผ่เมดะเกะ เรียวบาง บางห้าแท่งติดไว้โดยรอบไผ่ทั้งห้าแผ่เป็นแฉกรูปดาวจากถาดซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางอย่างเป็นระเบียบส่วนปลายของแต่ละอันโผล่พ้นขอบจานเครื่องปั้นดินเผาออกมาประมาณสิบเซนติเมตรทั้งจากส่วนปลายของไม้ไผ่เข้าไปสิบห้าเซนติเมตรยังมีขาตั้งสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรซึ่งทำจากไผ่เมดาเกะเรียว เล็กผอมบางอีกเช่นกันติดอยู่ด้วยขาทั้งห้านี้แต่ละอันตั้งอย่างมั่นคงอยู่รอบล้อมทรายกองในจานในตำแหน่งมุมของรูปห้าเหลี่ยมซึ่งถูกด้านเท่ากันพอดีสรุปคือมีถาดขนาดเล็กประกอบด้วยก้านไม้ไผ่แผ่ออกมาห้าก้านอยู่บนขาตั้งสูงเหนือผิวหน้าของจานทรายสามสิบเซนติเมตรและถาดนั้นวางขนานไปกับผิวหน้าของทรายนอกจากนี้จากจุดศูนย์กลางของถาดยังมีสว่านทำจากโลหะขนาดประมาณสามเซนติเมตรอีกเช่นกันห้อยลงมาด้วยสว่านเหล่านี้จะเคลื่อนไหวอย่างละเอียดอ่อนไปตามรางซึ่งติดไว้ด้านหลังถาดและใต้ก้านไผ่ห้าแท่งที่แผ่ออกมา ดูเหมือนมันจะทำหน้าที่เขียนอักษรของการเสี่ยงทายบนผิวทรายกล่าวคือสิ่งนี้คงได้แก่ฟูจิหรือไม่ก็จี้ปูที่ด็อกเตอร์เมงะนำมาปรับปรุงแล้วไม่ว่าถาดก็ดีก้านไม้ไผ่ก็ดีหรือแม้แต่ขาตั้งไม้ไผ่ล้วนทารักสีแดงฉูดฉาดตามแบบจีนทั้งสิ้น เอาล่ะข้าพเจ้าจะขอพักการอธิบายเครื่องมือพิสดารดังกล่าวไว้เท่านี้ก่อนต่อไปจะขอพูดถึงกลุ่มบุคคลผู้มาเข้าร่วมการใช้ทรายเสี่ยงทายในคืนนั้นไว้สักเล็กน้อย ก่อนอื่นคนที่นั่งด้านหน้าได้แก่ด็อกเตอร์เมงะผู้ดำเนินรายการในคืนนี้บนผ้าม่านข้างหลังด็อกเตอร์มีภาพวาดด้วยพู่กันใช้หมึกดำบนกระดาษคารากามิดูคล้ายภาพเขียนของจีนประดับอยู่ต่อมาภายหลังทราบว่าเซียนผู้นี้ชื่อเหอเซียนมันถูกเรียกมาเวลาเสี่ยงทายจีปู้ความจริงด็อกเตอร์เมงะผู้นั่งอยู่หน้าภาพนั้นแหละที่หน้าตาเหมือนเซียนคังคก ลำดับแรกเนื่องเมื่อมองจากด้านหน้าผู้อยู่ทางขวามือของเซียนคังคกได้แก่อากิโกะส่วนด้านซ้ายมีชายชราผมขาวโพลน ดุจสำลีนั่งอยู่คินดาอิจิมองปราดเดียวก็คะเนได้ว่าคนผู้นี้คงหาใช่ใครอื่นนอกจากทามามุชิคิมิมารุอดีตขุนนางตำแหน่งฮากุสกุผู้กล่าวกันว่าเมื่อก่อนเคยกุมอำนาจในกลุ่มศึกษานโยบายและเป็นลูกพี่ใหญ่ของสภาขุนนางเนื่องจากได้รับความเสียหายทางด้านทรัพย์สินและจิตใจติดต่อกันเป็นเวลานานหลังสงครามจนทามามุชิอดีตฮากุสกุไม่เหลือพลังความกระปี้กระเป๋าเมื่อ เมื่อหนหลังให้เห็น ถึงกระนั้นสายตาที่ถลึงมองคินดาอิจิยังซอแววความเย็นชาไร้อารมณ์ไม่เห็นผู้อื่นเป็นมนุษย์เฉกเช่นตนผิวมันแวววาวไม่สมเป็นคนแก่นั้นสีเปลือกไข่คำๆบริเวณขมับด้านขวาปรากฏรองรอยด่างดวงใหญ่เด่นชัดแสดงถึงสังขารอันร่วงโรยถึงกระนั้นก็ตามหนวดขาวของเขาถูกตัดแต่งจนสั้นเรียบร้อยทำให้ดูมาดดีสมกาลเทศะทั้งการเหน็บชายผ้าพันคอสีดำซึ่งพันรอบคอเขาในคอเสื้อกิโมโนผ้าผิวมันเป็นประกายและนั่งพิงเก้าอี้ด้วยท่าทางสบายๆก็ให้ความรู้สึกช่างสมเป็นเจ้าขุนมูลนายเสียเหลือเกิน ต่อจากทามามุชิอดีตฮากุสกุได้แก่ชิงกูโทชิฮิโกะซึ่งพบกันแล้วเมื่อครู่ก่อนถัดจากนั้นผู้นั่งด้วยท่าทีสำรวมคือสุภาพสตรีสูงศักดิ์สวมชุดดำอายุประมาณสี่สิบปีซึ่งคงเป็นภรรยาของโทชิฮิโกะ ฮานาโกะภรรยาของ โทชิฮิโกะเป็นหญิงผู้ทำให้คนที่พบเห็นรู้สึกตรงข้ามกับอากิโกะโดยสิ้นเชิงแม้อายุอานามไม่น่าต่างจากอากิโกะมากนักแต่เมื่อเทียบกันแล้วฮานาโกะดูแก่กว่าราวสิบปีรูปลักษณ์นั้นแม้ไม่สวยสักครั้งอย่างประหลาดเช่นอากิโกะแต่ใช่จะขี้ริ้วฮานาโกะเป็นสตรีวัยกลางคนท่าทางสุขุมนุ่มนวลรูปร่างสูงใหญ่และเฉลียวฉลาดอย่างไรก็ตามเมื่อได้มองเธอแวบหนึ่งจะรับรู้ได้ถึงท่าทีบ่งบอกความ อิดหนาระอาใจอย่างสุดแสนราวกับเหนื่อยล้ากับชีวิตเสียเต็มประดาคินดาอิจิโคสุเกะเปรียบเทียบฮานาโกะกับโทชิฮิโกะผู้สูงเพรียวดูดีแต่กลับใช้ชีวิตเหลวแหลกเสพสุราเขานารีซึ่งนั่งเงียบเชียบอยู่ข้างๆแล้วให้แอบเห็นอกเห็นใจฮานาโกะไม่ได้ต่อจากฮานาโกะได้แก่คาซุฮิโกะบุตรชายและผู้นั่งถัดจากคาซุฮิโกะคือมิชิมะโททาโร่ห้าคนที่กล่าวมาคือบุคคลซึ่งนั่งเรียงรายอยู่ด้านซ้ายเชื่อมระหว่างด็อกเตอร์เมงะกับคินดาอิจิ ส่วนทางฝั่งขวามือมีอากิโกะนั่งติดกับด็อกเตอร์เมงะดังได้บอกไปแล้วข้างๆของอากิโกะคือสตรีชราซึ่งหน้าตาน่าเกลียดจนไม่น่าเชื่อว่าจะมีหญิงอัปรักษ์ขนาดนี้อยู่ในโลกด้วยหญิงดังกล่าวคงเป็นแม่เฒ่าชิโนะซึ่งติดตามอากิโกะมาจากบ้านชิงกูและปักหลักอาศัยอยู่เรื่อยมาคนซึ่งสามารถน่าเกลียดได้สุดขั้วถึงป่านนี้กลับไม่น่าติดใจอะไรตรงข้ามนางกลับดูเป็นศิลปะยิ่งไปกว่านั้นสนิมซึ่งเรียกว่าสังขารประหนึ่งจะได้ล้างคราบใครทั้งความกระด้างหรือการวางท่าออกไปจนสิ้นอากับกิริยานั่งหันหน้าตรงแนวอย่างสงบเสงี่ยมราวกับลืมแม้กระทั่งความอัปรักษ์ของตัวเองกับชวนให้ผู้พบเห็นเคารพยำเกรงเสียด้วยซ้ำไม่ว่าอย่างไรก็ตามหญิงชราผู้นี้แฝงความเย็นเยือกไร้อารมณ์ผิดแผกมนุษย์มนาทั่วไปอย่างบอกไม่ถูกไว้เช่นกันถัดจากชิโนะได้แก่มิเนโกะและลำดับต่อมาคือคิกุเอะบุคคลทั้งสี่เมื่อรวมอากิโกะด้วยคือผู้นั่งอยู่ทางขวามือของคินดาอิจิโคสุเกะส่วนทาเนะสาวใช้ไม่ได้เข้าร่วมในที่นั้นเนื่องจากนาฬิกาเดินช้าไปทำให้การดับไฟฉุกเฉินมาถึงเร็วเกินคาดดูเหมือนทุกคนเงอะงะทำอะไรไม่ถูกกว่าทั้งหมดจะมารวมกันที่ห้องนี้ได้จึงใช้เวลานานพอควรเมื่อคินดาอิจิโคสุเกะกับอากิโกะและคิกุเอะรวมถึงมิเนโกะผู้มาสมทบช้ากว่าเล็กน้อยมาถึงห้องนี้ปรากฏว่าในห้องมีคนสามคนอันได้แก่ทามามูชิอดีตฮากุชากุแม่เฒ่าชิโนะและฮานาโกะภรรยาของโทชิฮิโกะพวกเขาได้แต่นั่งรออยู่ด้วยท่าทางเบื่อหน่ายเพราะไม่มีอะไรจะทำหลังจากกลุ่มของคินดาอิจิมาถึงเล็กน้อยด็อกเตอร์เมงะเดินติดกระดุมกางเกงอย่างไร้มารยาทพางกระย่องกระแย่งด้วยขาโกงกางคู่นั้นเข้ามา อ้าวโทษทีโทษทีฉันนึกว่ายังมีเวลาเหลือเลยไปเข้าห้องน้ำแล้วจู่ๆไฟก็ดับพรึบจนงงทำอะไรไม่ถูกใช้ไม่ได้จริงๆด็อกเตอร์เมงะบ่นพึมพำต่อความไม่เป็นธรรมที่ได้รับพลางย่องแย่งไปทางที่นั่งของตนไม่มีใครหัวเราะเยาะเขาขณะเดียวกันก็หามีผู้เอออด้วยไม่ทุกคนนั่งเงียบไม่กระดุกกระดิกราวตัวสฟิงค์คาซุฮิโกะกับมิชิมะโททาโร่เข้ามาแทบจะพร้อมกันแต่ราช้ากว่าด็อกเตอร์เมงะนิดหน่อยคาซุฮิโกะตรงไปข้างมารดาโดยไม่ปริปากแต่โททาโร่บ่นอุบอิบเรื่องนาฬิกาเดินช้าพางวางโฮมไลท์กระแทกพื้นดังโครมดูเหมือนมันเป็นอันสำรองสำหรับกรณีโฮมไลท์ดวงที่สว่างอยู่เกิดแบตหมดขึ้นมา คุณหมอครับ ทาเนะบอกว่าลืมไปแล้วว่าชาร์จไฟโฮมไลท์ดวงไหนไว้กันแน่ผมเลยเอาไอ้นี่มาด้วย โททาโร่แหงนมองโคมโฮมไลท์บนเพดานพางกล่าวว่าบางทีมันอาจดับกลางคันก็ได้ทำยังไงดีครับ เออนะไม่เป็นไรหรอกพอดับแล้วค่อยว่ากันว่าแต่ทุกคนมาพร้อมหน้าหรือยังฮึ ยังค่ะเออสามีของดิฉันยัง ผู้เอ่ยปากออกมาได้แก่ฮานาโกะ อ๋อคุณโทชิฮิโกะยังไม่มาหรอกหรือพอคนนี้สายทุกทีเลยนะใจเย็นสมเป็นผู้ดีจริงๆขณะเซียนคังคกหัวเราะด้วยเสียงราวคังคกชิงกูโทชิฮิโกะก็เดินหน้าตาบึ้งตึงไม่สบอารมณ์เข้ามาเซียนคังคกตีหน้าตายไม่รู้ไม่ชี้ก่อนลูบใบหน้าย้อนกลับขึ้นด้านบน เป็นอันว่าทุกคนมาพร้อมเพรียงกันเสียทีเมื่อทั้งหมดมาครบเกิดความวุ่นวายอยู่พักหนึ่งก่อนจะนั่ง ลงตามลำดับที่ได้อธิบายไปเมื่อครู่จากนั้นโททาโร่ลุกขึ้นไปปิดประตูบานคู่เข้าหากันแล้วรูดม่านดำด้านใน หลังจากทั้งสิบเอ็ดคนถูกกักอยู่ในกล่องผ้าม่านสีดำเรียบร้อยต่อมาไม่นานการเสี่ยงทายด้วยทรายอันแปลกประหลาดก็ได้เริ่มขึ้นข้าพเจ้าขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องนั้นไว้พอสังเขปเท่าที่จะทำได้ลำดับแรกก่อนอื่นเซียนคังคกด็อกเตอร์เมงะลุกขึ้นยืนคำนับรูปของเหอเซียนแล้วเริ่มท่องคาถาดุจบทสวดของชินโตด้วยเสียงต่ำคาถานั้นฟังคล้ายคัมภีร์มีเรศนัยชอบกลซึ่งไม่รู้ว่าแท้ที่จริงเป็นอะไรกันแน่เพราะจะเป็นภาษาสันสกฤตก็ไม่ใช่ภาษาจีนก็ไม่เชิงแต่เท่าที่ได้ยินชื่อเหอเซียนในนั้นหลายครั้งก็น่าจะเป็นการเรียกวิญญาณของเซียนผู้นั้นมาที่นี่เสียงของด็อกเตอร์เมงะไม่ได้ดีเป็นพิเศษแต่น่าเลื่อมใสเพราะดูเชี่ยวชาญคุ้นเคยดีจึงเป็นธรรมดาว่าจะดึงดูดจิตใจผู้คนคาดว่าเสียงของด็อกเตอร์ทำหน้าที่ช่วยในการรวบรวมสมาธิของผู้เข้าร่วมพิธีระหว่างนั้นสมาชิกทั้งหมดวางมือทั้งสองข้างเรียงบนโต๊ะกลมหลีตาลงครึ่งหนึ่งแต่ละคนจับจ้องเบื้องหน้าของตนคินดาอิจิเลยทำตามบ้างในห้องปิดสนิทแคบและเงียบสงัดมีแต่เสียงสวดสูงสูงต่ำต่ำด้วยโทนเคร่งขรึมของเซียนคังคกดังติดต่อกันไม่หยุดประหนึ่งเสียงครวญหึ่งหึ่งของแมลงปลีกตัวกระจอยรอยเมื่อนั่งเงียบฟังนานเข้าก็ชักรู้สึกเคลิบเคลิ้มราวอยู่ในฝันขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ได้ละคินดาอิจิโคสุเกะตะโกนก้องในใจขืนทำแบบนี้อยู่เราต้องถูกสะกดจิตแน่ๆ ดังนั้นเมื่อหันเหความสนใจของตัวเองคินดาอิจิจึงกวาดสายตามองซ้ายมองขวาอย่างเงียบเชียบแล้วเขาก็เอะใจกับเรื่องประหลาดเขาผู้นั่งอยู่ทางซ้ายมือของคินดาอิจิโคสุเกะได้แก่มิชิมะโททาโร่ซึ่งบัดนี้ทำท่าใกล้เข้าสู่ภวังค์เต็มแก่น่าพิศวงที่พบว่าเมื่อดูจากมือสองข้างซึ่งวางพาดเรียงบนขอบโต๊ะกลมชายหนุ่มสวมถุงมือเฉพาะข้างขวาเท่านั้นคินดาอิจิรู้สึกฉงนสนเท่และขณะมองไปเรื่อยๆโดยไม่ตั้งใจเขาก็เข้าใจเหตุผลนั้นในที่สุดนิ้วของโททาโร่ผู้กำลังเข้าสู่ห้วงภวังค์สั่นระริกเล็กน้อยแต่ปรากฏว่านิ้วกลางกับนิ้วนางของมือขวากลับมีอาการแตกต่างจากนิ้วอื่นนิดหน่อยคินดาอิจิโคสุเกะสันนิษฐานในทันทีว่านิ้วทั้งสองคงขาดหายไปไม่รู้ว่าตั้งแต่ส่วนโคนหรือตรงกลางแต่คาดว่าโททาโร่น่าจะได้รับอภิสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวให้สวมถุงมือได้ตลอดเวลาเพื่อซ่อนความอัปรักษ์ดังกล่าวรู้เช่นนั้นคินดาอิจิฉุกคิดได้ว่าเขาเสียมารยาทที่มัวจ้องมองมือของชายหนุ่มไม่เลิกลาจึงเบนสายตาไปทางขวาทันใดนั้นเองเขาต้องสะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจผู้นั่งอยู่ด้านขวามือของคินดาอิจิได้แก่คิกุเอะหล่อนเอามือทั้งสองข้างพาดไว้บนขอบโต๊ะกลมเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นนิ้วก้อยของมือซ้ายของคิกุเอะก็ขาดด้วนตั้งแต่ตรงกลางด้วย คินดาอิจิพยายามโน้มตัวไปดูโดยไม่ทันยั้งคิดแต่ตอนนั้นคิกุเอะพลันเอาข้อศอกซ้ายกระทุ้งสีข้างของเขาเบาๆใช้คางพยับพเยิดให้หันไปทางโน้นเมื่อมองตามคินดาอิจิก็พบว่าเซียนคังคกผู้นั้น อยู่ตรงหน้ากำลังจ้องเขาทะมึงทึงด้วยใบหน้าราวคางคกพิโรธคินดาอิจิหน้าแดงก่ำไม่ต่างจากนักเรียนประถมถูกครูจับได้ขณะเล่นซนในห้องเรียนเขาเกาศีรษะไปมาแกรกรากแต่กลับรู้ตัวอีกครั้งในทันทีจึงรีบเอามือบนศีรษะลงมาวางที่ขอบโต๊ะกลมปิดเปลือกตาลงครึ่งหนึ่งด้วยท่าทางสงบเสงี่ยมคิกุเอะแอบหัวเราะค่อยๆในที่นั่งด้านขวาก่อนดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาทิ้งลงบนมือซ้ายแผ่วเบาตั้งแต่นั้นมาหล่อนหลับตาลงอย่างสำรวมเช่นกันทว่าพฤติกรรมของคิกุเอะทำให้คินดาอิจิรู้ว่าอย่างน้อยก็มีเพียงหล่อนที่ไม่ได้หลงเชื่อคุณไสยของด็อกเตอร์เมงะและยังมีสติครบถ้วนบทสวดของเซียนคังคกเร็วขึ้นเรื่อยๆจนเมื่อกลายเป็นท่วงทำนองดุจปลุกเร้าใจให้ฮึกเหิมจู่ๆอากิโกะก็ลุกโงนเงนขึ้นมาคินดาอิจิตกใจแอบมองหน้าหล่อนโดยไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัวบัดนี้อากิโกะตกอยู่ในสภาพถูกสะกดจิตอย่างสมบูรณ์ประกายความเชื่อมั่นในตัวเองซึ่งแต่เดิมแทบไม่มีอยู่แล้วถูกลบเลือนจากใบหน้างดงามได้รูปเฉกเช่นตุ๊กตาเกียวโตจนสิ้น ดวงตาเม่อลอยจ้องมองออกไปอย่างที่ไกลโพ้นคินดาอิจิหวนนึกถึงสิ่งที่มิเนโกะพูดไว้เมื่อวานคุณแม่เป็นคนอ่อนไหวมากค่ะท่านมักถูกชักจูงจิตใจในทันทีดูจากสภาพในปัจจุบันของอากิโกะคินดาอิจิไม่อาจสามารถปฏิเสธคำพูดของมิเนโกะได้และเมื่อมาถึงขั้นนี้คงอดไม่ได้ที่จะต้องกลัวเกรงว่านั่นเป็นเรื่องอันตรายสักแค่ไหนอากิโกะมือมองไปยังสถานที่ไกลริบพางยกมือขวาซึ่งดูจะสั่นๆขึ้นจากนั้นรวบนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางเข้าหากันค่อยๆวางลงบนส่วนปลายของไม้ไผ่แท่งหนึ่งจากไผ่ห้าแฉกพาดไว้บนถาดทรายเซียนคังคกเร่งจังหวะของบทสวดให้เร็วขึ้นอีกคราวนี้มิเนโกะยืนขึ้นบ้างเห็นดังนั้นคาซุฮิโกะก็ลุกตามทันควันทั้งสองปฏิบัติตามอากิโกะโดยต่างรวบนิ้วทั้งสามของมือขวาสัมผัสส่วนปลายของก้านไม้ไผ่แท่งที่แผ่กลางออกมาตรงหน้าของตน ด้วยวิธีนี้ไม้ไผ่สามแท่งจากห้าแท่งจึงมีสามคนจับจองไปแล้วแต่ยังเหลืออีกสองแท่งซึ่งยืดออกไปตรงหน้าโททาโร่กับคิกุเอะทั้งคู่ลุกขึ้นแทบจะพร้อมกันก่อนรวบสามนิ้วของมือขวาไปแตะปลายของแท่งไม้ไผ่ที่กางออกเช่นเดียวกับคนอื่น คินดาอิจิตกใจเล็กน้อยลำพังอากิโกะกับโททาโร่ นั้นไม่เท่าไหร่แต่เหลือเชื่อที่มิเนโกะและคาซุฮิโกะโดยเฉพาะคิกุเอะผู้แอบหัวเราะคิกๆกลับมาต้องมนต์สะกดของเซียนคังคกกับเขาด้วยถึงกระนั้นพวกเขาต่างเอานิ้วทั้งสามแตะปลายไม้ไผ่ซึ่งแผ่กระจายโดยรอบพร้อมกับปิดตาลงครึ่งหนึ่งอย่างว่านอนสอนง่ายด้วยวิธีดังกล่าวพอได้สมาชิกครบห้าคนเสียงสวดภาวนาของด็อกเตอร์เมงะเปลี่ยนเป็นนุ่มนวลอ่อนโยนขึ้นกระทันหันเสมือนหนึ่งถ้อยทำนองเพลงขับกล่อมเด็กสู่นิทราคินดาอิจิแอบสอดส่องใบหน้าของคนอื่นนอกจากห้าคนไปรอบๆและฉุกใจว่าสายตาของพวกเขาพากันพุ่งตรงไปทางสว่านโลหะห้อยจากถาดกลม ทารักสีแดงซึ่งอยู่ตรงกลางแผ่ไม้ไผ่ห้าแฉกใบนั้นนักสืบหนุ่มไม่รู้ว่าทุกคนเชื่อการเสี่ยงทายนี้หรือไม่แต่ก็ทราบว่าอย่างน้อยณวินาทีดังกล่าวสีหน้าของทั้งหมดในที่นั้นเต็มไปด้วยความตื่นเกรงบางอย่างจู่ๆคินดาอิจิพลันนึกถึงการชุมนุมของพวกแม่มดหมอผีในยุโรปยุคกลางขึ้นมาเพราะในกล่องผ้าม่านสีดำเปี่ยมด้วยบรรยากาศตึงเครียดเขม็งเกลียวยังบอกไม่ถูกและแล้วโดยไม่คาดคิดเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของใครบางคนดังขึ้นก่อนเงียบหายไป เมื่อคินดาอิจิมองดูก็พบว่าสว่านได้เคลื่อนไหวแผ่วเบามีเส้นโค้งเส้นเล็กๆถูกวาดบนผิวทรายตามการขยับของสว่านมันหยุดอยู่ตรงนั้นครั้งหนึ่งแต่ไม่นานนักก็เริ่มเคลื่อนไหวเลื่อนลอยอีกราวกับมีชีวิตและวาดรูปครึ่งวงกลมเป็นลำดับต่อมาคินดาอิจิคิดได้ในบัดดลว่าเครื่องมือนี้ใช้หลักการเดียวกับการเสี่ยงทายที่เรียกว่าคงกุริซังของญี่ปุ่นแรงสั่นสะเทือนละเอียดอ่อนของนิ้วจากชายหญิงห้าคนซึ่งสัมผัสปลายไม้ไผ่ห้าแฉกจะถูกถ่ายทอดไปยังถาดกลมตรงกลาง ส่งผลให้สว่านที่ห้อยอยู่ขยับเขยื้อนดังได้กล่าวไปแล้วว่าทั้งในถาดกลมและด้านหลังไม้ไผ่กลางห้าแฉกมีรางติดอยู่ทั่วบริเวณดังนั้นหากอยู่ครอบในขอบเขตที่ว่าสว่านจึงสามารถเคลื่อนไปทางไหนก็ได้อย่างอิสระจากนั้นเซียนคังคกหรือด็อกเตอร์เมงะจะเสี่ยงทายดวงชะตาจากรูปร่างที่สว่านวาดบนผิวทรายซึ่งในกรณีนี้ได้แก่การเสี่ยงทายว่าซูบากิชิสกุยังมีชีวิตอยู่หรือไม่สว่านเคลื่อนไหวแข่งขันขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดบนผืนทรายก็ปรากฏรูปครึ่งวงกลมและเส้นโค้งไม่เป็นระเบียบสองสามอันทันใดนั้นแสงของโฮมไลท์เหนือศีรษะก็หรี่ลงอย่างรวดเร็วและดับวูบไปในชั่วพริบตาในช่วงเสี้ยววินาทีหนึ่งภายใต้ความมืดมิดเสียงพึมพำพึมพำด้วยความหวั่นวิตกดังขึ้นคินดาอิจิได้ยินใครบางคนร้องตะโกนเสียงต่ำๆและรู้สึกคล้ายมีการขยับตัวประสาทของเขาตื่นตัวระแวดระวังเพื่อเงี่ยหูฟังการเคลื่อนไหวของผู้คนในความมืดมองอะไรไม่เห็นนี้เหงื่อซึมออกมาบนฝ่ามือซึ่งกำแน่นจนเปียกชุ่มทว่าความวิตกกังวลสงบลงในทันทีเพราะเสียงคังคกสวดภาวนาต่อเนื่องไม่หยุดยั้งด้วยเสียงดังกว่าเดิมเป็นเชิงว่ากล่าวตักเตือนการเสี่ยงทายด้วยทรายอันพิสดารจึงดำเนินไปทั้งอย่างนั้นในความมืดมิดแต่เมื่อผ่านไปครู่หนึ่งจู่ๆไฟก็สว่างวาบขึ้นไม่ใช่เนื่องจากโฮมไลท์ทว่าเมื่อหมดเวลาดับไฟฉุกเฉินไฟจึงติดขึ้นมาเองเป็นธรรมดาคินดาอิจิโคสุเกะรีบมองไปโดยรอบไม่มีผู้ใดแสดงอาการผิดปกติทุกคนยังอยู่ในอริยาบถเดิมก่อนหน้าโฮมไลท์ดับไป คินดาอิจิล้วงผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดฝ่ามือทั้งสองข้างด้วยความโล่งอกด็อกเตอร์เมงะหยุดเปล่งเสียงสวดภาวนาแทบจะพร้อมๆกับเวลาไฟมาและแล้วอากิโกะก็หมดแรงทรุดฮวบลงไปกองบนเก้าอี้ด้านหลังในสภาพจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแม่เฒ่าชิโนะประคองร่อนไว้ พางลูบหลังให้ราวกล่อมเด็กทารก อีกสี่คนที่เหลือต่างก็นั่งลงบนที่นั่งของตน ทุกคนทำหน้าตาหมดแรงและมีเหงื่อซึมจากหน้าผาก ด็อกเตอร์เมงะกระซิบกระซากถ้อยคำอีกสองสามคำ เสมือนเป็นท่อนสุดท้ายของบทสวด ในไม่ช้าค่อยๆยืนขึ้นชะเง้อมองผิวทราย คินดาอิจิพอยกสะโพกลอยจากที่นั่งมองไปยังส่วนใจกลางของจานด้วย สว่านหยุดนิ่งสนิทบนทราย ซึ่งปรากฏภาพวาดหน้าตาแปลกประหลาด มันเป็นรูปวงรีปลายแหลม มีเส้นระไม้เปลวไฟลุกไหม้ยืดออกมา สิ่งนั้นทำให้คินดาอิจินึกถึงกลองรัศมีเปลวเพลิง ซึ่งใช้บรรเลงดนตรีของราชสำนักญี่ปุ่นสมัยโบราณ เอ๊ะ นี่ยังกับกองรัศมีเปลวเพลิงเลยนะครับ ตอนนั้นคินดาอิจิงึมงำออกไปตามที่คิด และในทันใด ด็อกเตอร์เมงะผู้ชะโงกมองพื้นผิวทรายด้วยความพิศวงมาโดยตลอด ก็เงยหน้าขึ้นพรวด มองคินดาอิจิ ดวงตานายแพทย์เปล่งประกายแดงฉานของความตื่นตระหนก อันประหลาดไม่รู้จะบรรยายอย่างไรดี ด็อกเตอร์เมงะลดสายตาลงไปบนผิวทรายอีกครั้ง เพ่งพิศกรองรัศมีเปลวเพลิง ดุจจะส่องทะลุเข้าไปให้ถึงข้างในอยู่ครู่หนึ่ง ต่อมาสักพักจึงมองอากิโกะอย่างกระวนกระวาย ประสานสายตากับแม่เฒ่าชิโนะ ก่อนหันไปมองหน้าทามามุชิ อดีตฮากุชากุ และชิงกูโทชิฮิโกะ จากนั้นกริยานั้นทำให้คินดาอิจิเพิ่งรู้ว่าบุคคลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทามามุชิ อดีตฮากุชากุ ชิงกูโทชิฮิโกะ ตลอดจนชิโนะหญิงชราต่างถูกกระหน่ำด้วยความแตกตื่นล้นพ้นไม่แพ้ด็อกเตอร์เมงะ พวกเขาล้วนจ้องมองภาพลวดลายประหลาด ซึ่งถูกวาดบนพื้นทรายนี้ตาไม่กระพริบ เปล่าหรอก ไม่เพียงพวกเขาเท่านั้น มิเนโกะและคาซุฮิโกะ หรือแม้แต่ฮานาโกะมารดาของคาซุฮิโกะ ก็พลอยจับจ้องผิวทรายด้วยสายตาตกอกตกใจ มีแต่โททาโร่กับคิกุเอะสองคนที่ไม่แสดงอาการตื่นเต้น ตรงข้ามทั้งคู่กระพริบตาปิบๆ เนื่องจากตะลึงงันกับการที่ทุกคนตกใจเสียมากกว่า โดยไม่คาดคิด จู่ๆทามามุชิ อดีตฮากุชากุ ลุกพรวดพราดจากเก้าอี้ ใช้สายตาเปี่ยมด้วยความโกรธเกรี้ยว ไล่มองหน้าไปทีละคนพลางตะคอกว่า ใคร ใครบังอาจมาเล่นพิเรนแบบนี้ ทว่าก่อนจะไม่มีใครยอมตอบคำถาม มีเสียงเคาะประตูหนักหน่วงจากข้างนอกดังขึ้น โททาโร่ลุกขึ้นเปิดผ้าม่านเล็กน้อย แง้มประตู เริ่มสนทนากับใครสักคน ผู้อยู่ภายนอก ท่าทางเป็นทาเนะสาวใช้ ร่อนกล่าวบางสิ่งเร็วปรือ ประหนึ่งออกอาการประสาทกิน เมื่อได้ยินเรื่องที่ทาเนะเล่า โททาโร่ยื่นศีรษะออกไปตรงทางเดินด้วยความตกใจ และทำท่าดุดเงี่ยหูฟังอะไรสักอย่าง ในไม่ช้าก็แหวกผ้าม่านออกจากกันเต็มแรงอย่างรวดเร็ว ก่อนเปิดประตูบานคู่จนสุด ทันใดนั้นทุกคนในห้องพากันลุกขึ้นยืนโดยพร้อมเพรียง